ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ไปดูชะตาชีวิตของบรรดาเหล่าไอ้เข้เหล่านี้กันหน่อยครับ จระเข้ฝูงใหญ่ครับ มีประมาณสักร้อยตัว ตอนนี้ไม่มีใครดูแลพวกมันนะครับ แล้วมันก็อยู่กันอย่างอดอยากหิวโซเลย บางตัวก็ตาย บางตัวเหลือแต่กระดูกครับ ที่นี่เป็นบ่อเลี้ยงจระเข้ครับ อยู่ในอำเภอสิงหานครที่จังหวัดสงขลา เจ้าของบ่อเลี้ยงเนี่ยตายไปเมื่อปีที่แล้ว จระเข้ก็ไม่มีใครมาดูแลต่อนะครับ ตอนแรกเนี่ยทางบ่อแจ้งกับสำนักงานประมงในพื้นที่ว่าเลี้ยง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว ตอนนี้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ เหลือแค่ร้อยตัวครับ ดูสภาพบ่อสิครับ หญ้าขึ้นปกคลุมเยอะแยะไปหมดเลย ชาวบ้านเขากลัวมาก เพราะว่าบ่อเนี้ยมันอยู่กลางชุมชน วันดีคืนดีฝนตกหนักๆ น้ำมันเพิ่มน้ำขึ้น จระเข้บางตัวครับ มันปีนออก กระโดดออกมาแล้วไปนอนอยู่กลางถนน ในหมู่บ้านนอนอาบแดดอ้าปาก โชคดีว่าเด็กๆเนี่ยยังไม่ได้ออกมาเจอนะครับ เขาก็เลยอยากให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบหน่อย ล่าสุดครับ มีหน่วยงานทั้งจากสำนักงานประมงของสงขลา ตัวแทนจากอบต.ผู้ใหญ่บ้านในชุมชน พากันไปตรวจสอบแบบนี้เลยฮะ ไล่ดูไปทีละบ่อทีละบ่อ เช็คจำนวนจระเข้ทั้งหมด อย่างที่บอก จดแจ้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตอนนี้เหลือแค่ร้อยเดียว บางตัวก็ตาย บางตัวเหลือแต่กระดูก แล้วก็บางบางบ่อเนี่ยที่เขาแยกเลี้ยงไว้เนี่ยนะฮะ ก็กลิ่นเหม็นก็มีแล้วน้ำก็สีเขียวเลย แต่ทีนี้ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทางการยังทำอะไรมากไม่ได้ เพราะบ่อแห่งนี้เขามีการทำสัญญากับเอกชนรายหนึ่งอยู่ในพื้นที่ชลบุรีครับ ว่าถ้าเลี้ยงไอ้เข้จนอายุเขาได้สองปีก็จะมารับมาจับไปแปรรูปเป็นเครื่องหนัง แต่ช่วงที่ผ่านมาเจอโควิด สิบเก้า อุตสาหกรรมเครื่องหนังจระเข้ไปต่อไม่ได้ หยุดชะงัก แล้วเจ้าของบ่อที่เขาเลี้ยงก็มาตายอีกครับ ก็เลยกลายเป็นปัญหาซ้ำซ้อน นี่คือภาพตอนที่บางทีหลุดออกไปแล้วก็ไปจับได้ข้างนอกฮะ จับได้ข้างนอกบางครั้งทำยังไงอ่ะ ก็ต้องจัดการตามปัญหาเฉพาะหน้าที่เจอเจอ ต้องเซฟชีวิตของผู้คน เด็กเล็กผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนเอาไว้ก่อน ตอนนี้ทางการมาดูแล้ว เดี๋ยวจะคุยกับเอกชนอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะหาทางในการช่วยเหลือดูแล และเน้นเรื่องความปลอดภัยต่อไปครับ